กรุงเทพมหานครนะคะก็เตรียมจะมีการเปิดโครงการตลาดนัดสีเขียวนะคะเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนค่ะหันมาบริโภคอาหารรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษให้มากยิ่งขึ้นนะคะพร้อมเตรียมที่จะผลักดันโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งเก้าแห่งรวมไปถึงศูนย์ส่งเสริมสุขภาพหกสิบแปดแห่งให้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ
การผลิตตามวิถีธรรมชาติ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดโครงการตลาดนัดสีเขียวที่โรงพยาบาลมิชชั่นร่วมกับเครือข่ายตลาดสีเขียวร่วมกันจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Green Food Good Health เพื่อเชื่อมโยงให้ผู้ผลิตที่มีใจและมีความมุ่งมั่นในการผลิตผลทางการเกษตรอินทรีย์หรือว่าอาหารจากวัตถุดิบปลอดสารเคมีและเป็นไปตามฤดูกาลหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีกระบวนการผลิตตามวิถีธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ยอมรับว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดีที่ควรได้รับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นเพราะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่ปลอดสารพิษโดยในส่วนของกรุงเทพมหานครจะพยายามส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงพยาบาลในสังกัดทั้งเก้าแห่งและศูนย์บริการด้านสุขภาพอีกหกสิบแปดแห่งได้มีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการนี้
แล้วก็ขอแสดงความยินดีและความชื่นชมต่อโรงพยาบาลมิชชั่นที่ มามาร่วมเครือข่ายตลาดนัดสีเขียวในวันนี้นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็ น่าจะได้รับการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์มากกว่านี้นะครับ แล้วผมจะ ให้ทางโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครพิจารณาที่จะเข้าเข้าร่วมเครือข่ายนี้เพราะโรงพยาบาลเรามีเก้าแห่งด้วยกันนะครับและมีศูนย์บริการด้านสุขภาพหกสิบแปดแห่งด้วยกันถ้าเราเข้าเข้าร่วมเครือข่ายก็จะทำให้โครงการนี้เป็นมี เครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมิชชั่นก็ระบุได้ว่าโรงพยาบาลมีการส่งเสริมและดูแลด้านสุขภาพมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะอาหารมังสวิรัติดังนั้นการที่โรงพยาบาลได้มีโอกาสเข้าร่วมกับเครือข่ายที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพด้วยการจัดทำผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษถือเป็นเรื่องที่จะทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นจึงพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่
กระบวนการผลิตตามวิถีธรรมชาติ
โรงพยาบาลมิชชั่นเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มาเป็นเวลานานโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอาหารมังสวิรัติดังนั้น การที่มีส่วนร่วมกับ เครือข่ายที่ให้ความสำคัญของ การส่งเสริมสุขภาพโดยจัดผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษ และเป็นสิ่งที่ทำให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นโรงพยาบาลมิชชั่นให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วก็มองเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีค่ายิ่งครับ
โดยโครงการดังกล่าวค่ะก็ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากสำนักงานสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือสสสและมีการตั้งเป้าให้โรงพยาบาลเข้าร่วมโครงการจำนวนห้าแห่งภายในปีนี้โดยที่ผ่านมามีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการแล้วสี่แห่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลปทุมธานีศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตโรงพยาบาลบางโพและโรงพยาบาลมิชชั่นโดยโรงพยาบาลแต่ละแห่งจะมีการจัดตลาดนัดสีเขียวหนึ่งวันต่อสัปดาห์ซึ่งโรงพยาบาลมิชชั่นจะจัดทุกวันอาทิตย์
เอาสิเอาสิ
แล้วถ้าเกิดมีใครสนใจนะคะอาจารย์บอกได้ส่งถึงที่เลย
ได้แนะนำ